โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พิโล Moon Queen นะทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะ เล่นเป็นเลนกลางนะ น่าจะเล่นแบบเวทก่อนนะ หลังเกมเดี๋ยวว่ากัน ถ้าเขามี บี เค บี กันอะไรอย่างงี้ เพราะพี่ครีมเล่นเฮลบิงเจออิเล็กทริกแล้วช่วงนี้เฮลบิงไม่ได้สุขสบายแล้ว โดนแก้แล้ว
อิเล็กทริกแล้วยังไงเออมันเจอนนกูเจอนนกูไม่พอเจอนูอีซี่บายกูอีก
เออบนเหมือนจะตายแล้วนั่นน่ะ
นี่ก็พูดไปเรื่อยเอาอะไรกับคนเพิ่งตื่นวะเนี่ย
ช่างมันปล่อยมันตาย
เฮ้ย ว่าเขาตายเลยเออ
เออพี่ดูมาแย่งคลิปปากหรือคลิปเลนนี้ไม่เอามาเอาอะไรคลิปปากกูกูงง
เจ็บปวดเปล่าอยู่บนมันเจ็บปวด
เออ ไม่คืออยู่เลนเนี่ยในในในคลิปเลนมันยังมีเห็นไหมมันก็อยู่ได้เว้ย ต้องมามาเอาคลิปปากกูเพื่อ
เออ เออ
ใส่กันเลยต่อยกันโลด ผมเห็นดีเห็นด้วย
เอองงไหม คือคลิปเลนมันก็ยังมีแล้วมันเข้าป่ามาเอาคลิปกูเพื่อ
มวยกันละ
ให้พี่คิมลง
ต้องการอะไรจากพี่
พี่โนตัดบนนะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
พี่โนตัดบนไปเลยยาวๆผมไปตัดล่างเหมือนเดิม
เข้าอีกทีกูจะถามมึงจะเอาคลิปป่าหรือคลิปเลนถ้ามึงจะเอาป่าไปเลยเดี๋ยวกูเอาคลิปเลนเอง
แลกกันเลยใช่ไหม
เออ
พี่โลพี่กลับบ้านละ
โอเค ไม่ได้ตัดใช่ไหมมันงั้นแสดงมันน่าจะเดินขึ้นไปตัด
ไม่ได้ตัด
ก็ได้ผมได้ลุ้นจริง
โอเค
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
แล้วทำไมเขาไม่ออก supply วะเข้าใจ ฮีโร่ skill ขนาดนั้น
หายนะ
ซื้อขวดหรือซื้อ supply
กลางหาย
ศัตรูหายไป
เฮ้ย solo queue บ้าแรมเพจลากเข้าป้อมว่ะ โอ้มัน ulti ไพโลไปนะไพโลไปนะ
พี่คิมถอย ทำไมแซมไม่ซื้อ supply ครับ
ทำไมแซมไม่ซื้อ supply ครับ
เขาจะออกอันนั้นนะโซแท็บอะแล้วสนับ
โอ้ไม่รู้อะ
กูงงใจ
รู้แล้ว
carry กูชิบหายเลย
พี่นูเล่นรีบบิงมาถ้ารีบบิงผมจะบิงตามเลย
ไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบพี่ชิว
ผมทาฟ้าก่อนแล้วค่อยบิงแล้วก็ บี เค บี
ให้นอนวิ่งมากลางหน่อยได้ไหมโดนแล้วบนโดนแล้ว
มีวาร์ปอยู่ ไพโลมันเดินมาเหรอ
พี่อยากได้ไพโลเผื่อเผื่อเผื่อมันวิ่งลงมาเออ ไม่น่ามาหรอก
ไม่มาเลย
ไปฟาร์มเราไป
ค่อยวาร์ปซ้อน
พี่ไม่มีอะดิพี่ต้องวิ่งไป
ข้างบนแครี่มีมวยกับซับเลย
กูถอนหายใจเวลาร้อยรอบ
เดี๋ยวพี่เหนื่อยพี่ไปอยู่ล่างก็นะไปอยู่กับแรมเพจก็ได้นะ
ขอร้อง ขอร้องเลยอยากเอาพี่มาไว้กับ carry คนอื่น
<laughs> กลางสอง
บนได้คนเดียว
อืมฆ่าได้ปะนะอยู่กลางสอง
คนเดียวอ่ะ
คนเดียวที่คิดถึง
โอเค ขอร้องขอร้องอย่า
อะไรล่ะฉันร้องเพลงอะไรของเธอ
<laughs>
อะไร
อย่าขอร้องขอร้อง
อะไร
ชีวิตยิ่งเครียดเครียดเดี๋ยวยิ่งมาเครียดหนักกว่าเดิม
ไอ้ดอนขึ้นไป
ศัตรูกำลังไปเลนบน
หนูเครียดพี่ก็จะปล่อยเป็นเรื่องของหนูไปมันไม่ใช่เรื่องของพี่
มาวะ ได้งั้นผมจะทำให้พี่เครียดด้วย
ทำยังไง
<laughs> ยากนะน้อง
อืมเดี๋ยวก็รู้
ทำยังไงให้เครียด
ไอ้นนท์เดี๋ยวรอเบรกให้พี่หน่อย
ได้
เบรกให้หน่อยได้ไหม
วิ่งไม่ถึงเลย เอ้ยได้อยู่สับบ่อย
ตายละ ดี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 
อ่ะตาย
ไม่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  รออีก ยี่สิบวิ เดี๋ยวพี่อ้อมหลัง
เคลียร์คีปอยู่เนี่ยผมจะอันติให้มันเลยเนี่ย
ไปไป
เฮ้ยล่างก็โดนได้อะ
ไม่ทันกูอยากได้กลาง
คีปมาวะพี่ เอ้า
เออใส่คลิปด้วย เบรกให้หน่อยดิตันให้หน่อยดิ
ตันหลังไว้อะ
ตายเออตาย
หลังจะตายแล้ว โอ้คนพี่ <laughs> คนระเบิดใส่
ผลร้าย กูล็อกใส่คลิปกูชอบ
อ๋อพี่ล็อกใส่คีปอ่ะ
เออเมื่อกี้ล็อกให้
เออเพื่อนกูรู้มึงจะเอาอ่ะ มึงจะโดนตันก่อนปะนะ อ่ะตันให้แล้วตัวแถบให้ด้วยอ่ะ สวยออกมา
พี่กิมยานะ บอกไม่ฟังโดนใส่ไปละ
กลาง
ใส่เลยเหรอ
ระหว่างกลางวาไปนะไพโล
เออ ใส่เบ้าตาพี่อะ
พี่ก็เบ้าตาทุกคืนนะ
ร่อนไปปักวาด
สูงกว่าหลักกิโลหน่อยเดียวมันเป็นนักเลง
เอ้าไม่เกี่ยวครับนักเลงมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ส่วนสูง
ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดใช่ไหม
เออ
สูงไม่เกี่ยว
เห็นมีมที่มันดันหัวไหมดันหัวไว้อะแล้วต่อยวืดเลย
ไม่ทันได้ดันหัวกูหรอกกูเตะตัดขาขาหักอะกูแค่นั้นแหละ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เออวะน้ำหนักมันเยอะนี่วะ
โอ้น้ำหนักน้อยกว่าแฟนเก่าแกอีก
เฮ้ย
อย่าอย่า
อย่าจ๊ะนั่นก็เหมือนนี่นอนป้องเลย
นอน
ป้องที่ไหนจะหุ่นดีขนาดนี้กูถาม
นอนป้อง
เหมือนไม้ไผ่อะเป็นบ้องเป็นบ้อง
อื
ข้างล่างเขาจะใส่กันวะ
มเจอแต่หุ่นแบบนั้นมากเลยไม่เข้าใจคำว่าหุ่นเพียวสินะ
อืมเพียวไม่เอาอะ
เอ้ยไปช่วยล่างก่อนดิไปช่วยล่างก่อนดิช่วยล่างหน่อยดิ
อืมเพียวไม่เอา
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตาย
ไม่มีตัน
ทับกูมานาไม่คิดจะเติมเลยเดี๋ยวก็โดนกูเบมอีกอะ
เฮ้ยพี่วิ่งหน้าตั้งมาเลย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
พี่โน พี่ชายผม
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ่าเฮียตีให้อยู่
เออ เคไม่ได้
ตีให้อยู่ตีให้อยู่
บ้า นี่ขจัดไป
เอา
รอดหลัง
สามแล้วเหรอ
มามา
อ้อมมาเลย
เฮียมากันเป็นร้อยเลยวะ เอ้ยตีไม่ออก ตรงเนี้ยมีหวาด
ระวัง
อ๋อนี่มัน อะไรวะคอมโบแอคเคิร์ดอมดอนนะ
อมตะที่ไม่มีวันตาย
อืมพี่นุกูสับหัวได้มองขนแตกอะ
สับอะไรพี่ไม่ได้สับมึงอะ
ไม่แต่พี่สับได้อยู่ถ้ามันใส่โล่เลือดน้อยๆ
อืม
สวยตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยวาด
เอา
ระวัง
ตรงรูนล่าง ต้องแก้ก่อน เดี๋ยวพี่คีมาค่อยอัพตาฟ้าให้พี่นุ ผมออกเองละ รูนล่างเหรอ
อืมเอาล่างเลยจิ
ดับเบิล ผมต้องแก้วาดก่อนพี่วาดมันอยู่ตรงนี้ นี่ เอาก็เอาได้นะมันหนึ่งไปแล้ว สวยตายปะสับ ไม่จำเป็นนะ
อืมไม่ ไม่เลย ก็บ้าละ
เอ้ยพี่คิมกูโดนได้แน่นอน ยาวๆ แรมเพจกูไปสุดไม่หยุดใช่ไหมนั่นอ่ะ
เอากลางต่อไหมครับบาม ไม่เบง
แค่นี้ต้องให้พี่ขอให้โดนแอคเคิร์ดป่ะ คีย์หลักของเกมนี้เลย
ยาก
แต่ถ้าโดนก็ดี แล้วพี่คิมก็อันตีไง คอมโบในฝัน
อืม เอาบนกลางนี่ไปบนหมดแล้ว เราซ้อน
อ้าว cancel เหรอวะ
หนึ่งดับเบิลนะ
ผมกด double มานะ
รอหนึ่งให้พี่หน่อยหนึ่งให้หน่อย
มันใส่โล่อะ ตายตาย
แยกเลยคนละทางสองทางไปหายตัว
ไปแล้ววิ่งยาวแล้วกู โอ้มันดีนายป้อม
ก็ดี
ข้างบนอย่างเงี้ยนะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
คุยกับดอนกันนะ
ทำไมพี่ตายวะ
ขนแตกอะพี่
บางขนาดนั้นเลย
พี่คิมเรียกอะไรอะห้าร้อยมั้งนะ ต้องสเปลต้องให้พี่คิมสเปลเกมเนี้ย
แล้ว
ทำไมต้องเป็นแอคเคิร์ด เฮ้ยอิเล็กทริกบิง สวยพี่ชาย ผมใกล้จะได้ Staff of the Master แล้ว
ขาดเยอะไหม
ชิ้นเดียว เจ็ดร้อย
บนบนใช่ไหมมันจริงอะ
ใช่จริงแต่ไม่รู้หลุดเลย มีคนตัดไปยัง รีเชน เล่นบลาบน
เล่นเล่นแต่กูไม่เข้าใจจะล็อกดอนทำไม
อันติอันติ
เอ้ยมันเปิร์กนะพี่
ไม่มีปัญหากู
มันจะตัดมานาพี่
เวียกได้ข้างหลัง
ใช่ใช่ผมก็จะเอาข้างหลังเลยแหละ ผมยังไม่ทัน ไปไปเอ้ยมาตีให้เพื่อน สวยนะดอนตายเฮ้ยหลังมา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  ไม่เข้าว่ะ
ดันคลิปดิ
แต่เตรียมตั้งรอนตีแล้วนะ
พี่ไปกลาง
เฮ้ยได้ทาฟ้าแล้ว กำลังมาส่ง ไอ้คือดาบไฟว่ะ ผมวาร์ปลงจะตายไหม
ให้แรมเพจล็อกอะ
มันเพจล็อก มันไม่ล็อก ฟ้าฟ้าเข้าตัว
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
มันตีกลายเป็นกลางคืนไงฟ้ามืด
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ฝนมันจะตกอะฟ้ามืด
เออฝนจะตก
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อย่าลืมเก็บผ้า
เออ
เองได้ซักใหม่อีกรอบ
ที่ทำมาเป็นชั่วโมงนี่ศูนย์เปล่าเลยนะ
เอง
เฮ้ย
เอาอะไรก่อนเดี๋ยวบี
ขี้เกียจเคี้ยวขนมปังให้มา
เคบี ไหม หรือบิงก่อนเดี๋ยวเล่นกับพี่
บีบีเหอะ
บี เค บี ก่อนค่อยบิงนะ
อืม
เผื่อมันกระโจนเข้ามาอย่างเงี้ยนะ
อืม กระโจน กูชอบสับมึงอะ
อืมมันกระโจนไงมันกระโจนเข้ามาหาเราไง ผมไม่ทันนะแต่แรมเพจล็อกไปแล้ว ตายไปนะ มานาพี่กูหมดด้วยไง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แล้วกูรูนเฮดอะทำไมไม่กดรูนกูอะ
สวย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ตับเออ
Smackdown. Double tap.
เขาปลดรูนพี่ไม่ทันนะ
บอกแล้ว บอกแล้วเอาตัวมาแก้กูไม่เอาทีเอาตัวมาแก้ทีมกูกัน งง
อืม
กลัวไม่น่ากลัวหรอกแต่ทีมกลัวได้อยู่
กิโมชิบหาย
ทีมของเราไม่น่ากลัวนะ ไอ
เฮลวิงก็ไม่น่ากลัวหรอกไอ้เนี่ยไอ้คนที่มากับกูนี่มันน่ากลัว
ไอคนที่ ไอคนที่อยู่หลังเฮลวิงเนี่ยน่ากลัว
คนที่อยู่หลังเฮลวิงมันน่ากลัว
คนนี้กินเหล้าเก่งไหม ไอคนนี้น่ากลัว ไปร้านไหนเจ๊งนักต่อนักละ
อะไรวะอันนี้มาถึงพี่ขีมใช่ไหม
อะไร
อืม
เจ๊งทำไมวะ
อ่ากินเสร็จเมาลืมจ่ายตังค์
คือถ้าพี่เป็นลูกค้าประจำพี่จ่ายตังค์แล้วเว้ยพี่ไม่ได้กินเซนมันจะเจ๊งได้ไงวะ
เจ๊งมีเท่าไหร่ลงเท่านั้น
ลืมจ่ายวะเฮ้ยพี่เดี๋ยวขอรู้นะ
นี่จ่ายตลอด จ่ายจนลูกค้า วี ไอ พี จ่ายจนมีฉายาประจำร้าน
เฮ้ยพี่กำลังวิ่งไป
ต้องแดกขนาดไหนอ่ะ
กี่ตัววะนะ
อยากติดจังเลยอยากติดจังเลย
มันไอ้เหี้ยมันสะท้อนอ่ะไอ้สวย เอ้ยพี่นึกวดสาบ เอ้ยมันเอาคนละตัวมั่วตัวสวดตัวเหล่งกันหมดเลยวะนะ เอ้ยเฟียสอง เออตายหนึ่ง พี่ไม่น่ารอดแล้วเอามังกรไปตบตบไว้บับ เฮ้ยไอ้ที่นี่ก็จะตาย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
สวย
ハットトリック。
มังกรไล่มันพี่
いじめないで。
โอ้มันลูกแม่ พี่ดอกมันวิ่งไวจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอกมันติโดนสะท้อนตายว่ะ
ว่าแล้ว
จะได้แบ็คคิงบ้าแล้ว เฮ้ยมีคนว้ามาพี่ จะมาสองเลยวะผมไม่มีอันติคิดว่าได้ไหม
สบายชิล
ถามจริงสองตัวนี้นะต้องรอคลิปก่อนปะ
เออเอาเอฟเฟิร์สก่อนเอาเอฟเฟิร์สก่อนรอนะรอรอรอคิวเยอะ
รอคลิปก่อนรอคลิปก่อนรอคลิปก่อน
บนสอง
แม็กเคอร์ก่อนนะ ไม่พอไหมเฮ้ยพี่กูสับว่าวเฮียแล้วไง
มันรีด damage ช้า
ลงยี่สิบวินะยังไม่
ตีได้ไหมอ่ะ ถอยเลยก็ได้นะเยอะถอยไปเลยถอยไป
ไม่ถอยไอ้เฮียอันติมา
มึงดูดิห้าตัวนนท์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันอยู่ห้า
เออ เยอะวะ
แต่มันเกือบตายหมดเลย
เดี๋ยวเบงกูเข้าป่าแล้วสายพันธุ์ใหม่
เขาจะไปหาลาฟ้าให้พี่ก็ได้นะ
ใช่งั้นเหรอวะ
เออพี่อาจจะไปหาลาฟ้าให้พี่นุก็ได้ใช่ไหมพี่ขิม
อ่า
สรุปไม่ใช่ที่ออกสเปล
ไม่ออกคณะออกออกเรียนตีออกไม่ใช่ออกคณะฟ้าให้นุไง
อ๋อ
แหมถึงจะกัดกันแต่ก็ยังรักอยู่
อ่าไอ้รูนบอกพี่พักแป๊บนึงนะบวกขอไปหาพีบีหกร้อย
ไม่ถอยป่ะ เออมึงไป ไปไหนก็ไปนะอย่าไปอย่าไปอย่าไปใกล้คนหลายใจก็พอ
เออ เดี๋ยวแก้คนหลายใจครับผม
น่าจะอยู่ดิสนี้ไม่ได้แล้วถ้างั้นนะอยู่แก๊งนี้ไม่ได้แล้วจริงๆ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียว
ใกล้ใครไม่
เฮ้ยสวยปั๊มล่าง
โดนซ้ำเขาแล้ว
ได้เลย เฉพาะตัวนุเองนุใกล้ตัวเองไม่ได้เลยนะจริงๆเออ
เฮ้ยอยู่ใกล้ตัวเองไม่ได้อะพี่นุ
ทุกวันนี้กูยังโสดอยู่เลยกูยังไม่เห็นบ่นอะไรเลย
ทุกวันนี้ยังโสดอยู่เลยกูเห็นแม่งคั่วผู้หญิงไม่ยั้ง
ผมฟ้องคุณหมิ่นประมาทนะครับผมพูดเลยนะผม
ใช้คำว่าขั้ว
เออใช้คำว่าคั่ว
ฟ้องคุณหมิ่นประมาทนะ ผมฟ้องคุณหมิ่นประมาทมาตราสองสองสี่สองสองแปดนะคุณโดนผมแน่นะ
เฮ้ยพี่คิมขอคลิปกลางตัวแล้วอ่ะไม่หมดละ
แล้วฟ้องพี่มาพี่สู้นะพี่มั่นใจพี่ชนะคดีด้วยดิ
เอาเลย
ฐานพี่แน่นมาก
ไปไปพี่คิมแบนติให้เขาไป
ทั้งพยานบุคคล
Nemesis.
แล้วก็พยานหลักฐาน แค่นั้นแหละ
เอาประกอบนี่เหรอ
อิเล็กทริกข้างหลังอ่ะไอไอนี่พี่อ่ะ
อร่อยนะ
ผู้ปรับพี่อะอยู่ข้างหลังอ่ะ
มึงโดนมึงโดนมึงโดนมูลกูแน่มึงโดนแน่
มันมีมีหวาดแล้ววะ
ระวัง
มี บี เค บี แล้ว แต่กลัวสะท้อนด้อนอ่ะ ต้องมีกิมมอมันก็ดูดใหญ่อะไรพวกนี้ถึงจะแบบไม่เจ็บ แต่กูไม่ออกเนื้อขาวด้วยนี่ คีมาติกลางทำมะเนี่ย
นนนนไม่ต้องมี
มาเร็วมาเร็วพี่นุ้นติแล้ว
เดียวโอ้โห
เหี้ยเลือดมันขึ้นรัวๆ
อืมเหมือนเพิ่มเลือดให้มันอ่ะ อืมเจอมาตรากฎหมายกูเข้าไปสองสองสี่เข้าไป
ฮอปอาร์มข้างหลังนะ
อันติตุ้ม
มาตีพี่ สวยตีให้อยู่ตีให้อยู่อย่างน้อยกูก็ยังมี damage อันนี้ตายละ มาชิง กูตีมึงไพโล นี่เสียหลักนี้ Your set is power
นนไม่ต้องมีสะท้อนนนไม่ต้องมีอะไรนะดูดเลือดนนไม่ต้องมีอะไรเลยนนแค่มียูคีนนก็ไม่เจ็บแล้ว
ตีบ้านนะ
โอเค แต่ผมโดนสะท้อนตาย
เนี่ยแล้วกูก็เว้นไว้นานกว่ากูจะเล่นมุกโอ้ เก่ง
คือผมโดนสะท้อนตายไงคือมันอันติโดนสะท้อนตาย
อ่อยตั้งนาน อ่อยตั้งนานสุดท้ายเป็นผัวเขา
ฮะ
ต่างนี่แหละเนาะพูดไปเรื่อย
อ่อยตั้งนานสุดท้ายไปเป็นผัวเขา
อืม
อีดอกนั้นได้ตกกับกูแหละกันนั้น
แล้วผัวเขาเป็นผู้ชายด้วยไงเล่นกล้ามหุ่นแบบล่ำ
โอ้คุณผู้ชายด้วย อันนี้กูชินไอ้มีผัวเป็นผู้ชายกูชินบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพี่นุไม่ทันพี่คิมเอามากองไปช่วยตบอ่ะสวย
ตายตายมังกรที่หมดแล้ว
สิบวิอะพี่ มันดูยัง ตัดให้ ห้าวิ กู บี ที บี ตีก่อนกันนะไอ้เฮียมา
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มั่งกระตุกมันพักเลยเซิร์ฟล่มแล้วมั้งน่ะ
ดอนมันกลับมา
I'm just getting started.
ดอนยังอยู่นะ มีสะท้อนตีอยู่ damage กูก็เยอะเหมือนกันไม่ใช่ไม่เยอะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะ
ได้บิงแล้ว ได้บิงไล่นม อันติพี่มาเร็วจัง สองวิ กูดาวสองวิ ที่นี่มันจะเอาผมปะ Master of Arm โอ ผมว่าใช่ แล้วพี่ไปบอกเขางั้นเขาเชื่อนะเฮ้ยวาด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 พี่พี่นุข้างบนมีวาด
โอ้ใครจะเชื่อวะไอ้เหี้ยเล่นฮอนมาขนาดนี้
กลุ่มแฟนคลับ
เที่ยมูลมันติฮูดาก็ห้าสิบไหมวะ เอ้ยเก้าสิบอันนี้เก้าสิบมันนี่ขนาดเก้าสิบนะมันรู้สึกเหมือนห้าสิบ
ลากงอกแล้วมันกระทาฟ้าพี่อยู่ในคลังน่ะ
เออไม่ใส่ให้พี่นุ
อ้าวเหรอ
กูดูตั้งนานแล้วก็แบบเฮ้ย
<laughs>
ไม่ทักไม่ท้วงกันเถอะ
เฮ้ยมันตีของเปล่า
ว่าเกมจบยังไม่รู้ตัวว่าขึ้นแบบมันกระทาฟ้า อันนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะจริง
นุตายนานเกินไปไง
ไม่เกี่ยว
ง่ายเกี่ยวเว้ยนุตายนานเกินไป
ยาว เราอ้างความเป็นจริงดิเอาความเป็นจริงดิ
นูตายนานเกิน
พี่มึนอ่ะ
ไม่ไม่นุแหละมึนนุตายนุเพิ่งเกิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวตีกันแล้ว
กูเพิ่งตีคลิปเคลียร์คลิปหมดกองนึงอ่ะถ้ากูไปทักแล้วกูว่าอีกกองนึงก็ยังแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่พี่รู้ว่าพี่จะดูนุจะทักหรือยัง
ไม่ต้องพูด
มีอย่างนี้ด้วยอ่ะดูว่าจะว่าทักหรือยัง
เออ
เดี๋ยวกูฟ้องมาตราสองสองสี่สองสองแปดเลยเด้อ
รอซ้อนแซนรอซ้อนแซน
กูดอน
เอเล็กทริกกระทาฟ้า
เอาของอย่างนี้ อ้าวซิกเซน
โอ้ยกูอยากไปแอนตี้กูอยากไปแอนตี้กูไม่ได้แอนตี้
มาเลยมาเลยมาเลย
แหม
เกมทีนี้ไม่มีคนสวย
มันจังหอมจี
Payback.
ตาย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
อีดอกเกมทีนี้ไม่มีคนสวย
เด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้า
เฉย
จีจีไหมเนี่ยเฮลบิงอด
ครั้งก็ตบเรียบ
ร้อยกูไม่ได้เล่น
เฮลบิงอด เฮลบิงไม่ได้ไม่ได้อันตีโอเคทุกคนเกมนี้มูน
โอ้กูโห
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มูนควีนประมาณนี้ผมก็สายทาฟ้านะฝากกดไลค์และ subscribe เป็นแจมเดินเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงออกไปเกมนี้ก็มานี้ไปแล้วบายครับ